แกะครับ
ในขณะที่สมเด็จพระสันตะปาปาเข้าไปในห้องรับรองเพื่อสวมอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณ ผมอยากจะเรียนให้พวกเราทราบว่าวันนี้ พระศาสนจักรทั่วโลกฉลองวันระลึกถึงพระนางมารีพรหมจารี ถวายองค์ในพระวิหาร Today the Universal Church celebrates the feast of the presentation of the Blessed Virgin Mary. ดังนั้นอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีวันนี้จึงเป็นสีทองสำหรับวันฉลอง ได้รับการตัดเย็บขึ้นเป็นพิเศษโดยทีมงานของแผนกอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์และศาสนภัณฑ์คณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ชุดกาสุลาสีทองที่กล่าวถึงนี้คณะพระหฤทัยได้ใช้ผ้าไหมไทยคุณภาพสูง ผสานกับเทคนิคของการปักลวดลายกนกลงบนเนื้อผ้า เป็นการนำเสนอเอกลักษณ์ความเป็นไทย และวัฒนธรรมไทยให้โลกได้เห็น โดยใช้ช่างตัดเย็บทั้งสิ้น 12 คน ทำงานกันวันละ 10 ชั่วโมง เพื่อผลิตอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับมิสซาวันนี้ และพรุ่งนี้จำนวนทั้งสิ้น 200 ชุด สำหรับกาสุลาหรืออาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ชั้นนอกของสมเด็จพระสันตะปาปาในวันนี้ เป็นผ้าไหมคุณภาพพิเศษ เป็นไหม 6 เฉดสีทองที่มีคุณภาพนุ่ม มีน้ำหนักและมันวาว สวยงามยิ่งนัก In the Thep Hasadin Stadium first. After that, he will come in Pope Mobile and will go around the stadium. You will see that his car's plate is SCV1, the state of Vatican City 1, meaning in that car is the Holy Father, the Pope. ก็อีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่ ก็พระองค์ก็จะเสด็จเข้ามาที่สนามของเราในระหว่างนี้ผมขอประกาศสักหน่อยนะครับว่าในระหว่างมิสาสมเด็จพระสันตะปาปาขอร้องว่ามิสาเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ และดังนั้นไม่ใช่โชว์ไม่ใช่คอนเสิร์ต พระองค์ไม่อยากเห็นเราเนี่ยร่วมมิสาด้วยการถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา จริงอยู่เราอยากถ่ายรูปเหลือเกิน โอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อย แต่ว่าเมื่อพระสันตะปาปาขอร้อง ก็ขอให้เราได้โปรดเข้าใจ ผมรู้ว่าผมห้ามไม่ได้ เพราะว่าเห็นมีกล้องตากล้องหลายๆคนที่ถ่ายเอาไว้และเราจะได้รูปจากพวกเขานะครับและดังนั้นถ้าจะถ่ายรูปพระองค์จะได้ยินไหมเนี่ย ถ้าเฮดังๆอาจจะได้ยินนะครับ เฮดังๆไหนลองร้องต้อนรับสิครับ Viva il Papa โอ้ Viva il Papa โอ้ รู้สึกท่านได้ยิน Viva il Papa ท่านกำลังเสด็จขึ้นรถ Pope Mobile นะครับ รถ Pope Mobile นี้เป็นรถที่ประกอบขึ้นในประเทศไทยตามสเปคที่ได้ส่งมาจากทางวาติกัน บัดนี้ท่านกำลังเสด็จขึ้นรถ Pope Mobile แล้วก็จะเสด็จไปสู่สนามเทพหัสดินครับ ช่วงนี้ถ่ายรูปได้นะครับ ไม่มีปัญหา ระหว่างที่พระองค์เสด็จไปรอบๆสนามถ่ายรูปได้ตามสบายนะครับ เพียงแต่ว่าระหว่างมิสาเมื่อท่านเริ่มคำสำคัญกางเขนแล้วนั่นคือมิสาเริ่มต้น ถ้าจะถ่ายแอบถ่ายดีๆนะครับ แอบถ่ายดีๆไม่ใช่ว่าท่านหันไปทางไหนเห็นแต่มือถือทั้งนั้น ถ้าอย่างนั้นไม่สวยแน่ แล้วก็ไม่ดีแน่ๆนะครับแอบถ่ายหน่อย ทานอาหารเย็นนี้ท่านอาจจะคุยบอกว่าที่ประเทศไทยนี้พิเศษหน่อยที่ว่าไม่มีใครถ่ายรูประหว่างมิสซาแต่เขาแอบถ่าย ประมาณนั้นนะครับ ก็ท่านกำลัง ที่จะเตรียมตัวนะครับที่จะเสด็จไปสู่สนามเทพหัสดินดูท่าทางท่านสดชื่นนะครับคงจะได้นอนคงจะได้พักคงจะได้ยินเสียงพวกเรานะครับ เมื่อเช้านี้ที่เซนต์หลุยส์พอท่านได้ยินเสียงวิวาลิปาปาท่านก็สดชื่นขึ้นมาทันทีได้เห็นธงที่โบกสะบัดได้เห็นเสียงร้อง ต้อนรับพระองค์ด้วยความจริงใจ ครับพระองค์ก็เสด็จไปแล้วนะครับระหว่าง สองข้างทางก็เป็น ผู้คนที่คอยเฝ้ารับเสด็จอยู่เต็มนะครับ
จะไปจะไป
โอกาสนี้ขอประกาศเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเมื่อสิ้นสุดพิธีมิสซาแล้ว
จะไป
ฝ่ายรักษาความปลอดภัยขอร้องนะครับขอร้องให้เรายังอยู่ในสนามอยู่ นะครับ ระหว่างนั้นผมจะกล่าวขอบคุณนะครับผู้ที่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือการจัดงานในการ รับเสด็จพระองค์ในครั้งนี้ นะครับจนกระทั่ง รถขบวนของพระองค์ได้ออกจากสนามแล้ว เราจึงค่อยๆทยอยนะครับออกจากสนามกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเสร็จมิสซาเรายังอยู่ในสนามนะครับทั้งสองแห่ง รอจนกระทั่งรถขบวนเสด็จของท่านออกจาก บริเวณนี้แล้วเราจึงค่อยๆทยอยออก เราเห็นท่าทางของท่านนะครับเดี๋ยวเข้ามาที่สนามนี้ก็คงจะคล้ายๆกัน ขณะนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส กำลัง ชื่นชมกับความ ตื่นเต้นยินดี ในการที่ลูกๆของพระองค์ ให้การต้อนรับ กล้องที่อยู่บนรถของพระองค์นั้นเป็นกล้องวาติกันทีวีนะครับซึ่งถือว่าเป็นกล้องที่ได้สิ่งพิเศษในการที่จะได้ภาพสวยๆภาพเหล่านี้นะครับในที่สุดสื่อมวลชนแคทอลิกก็จะนำมาเผยแพร่ให้กับพวกเรา สามารถที่จะ ภาพประวัติศาสตร์ได้ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอ หรือว่าภาพนิ่ง บนรถโป๊ปโมบิลนั้น ก็เป็นพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์โกวิทวานิช ประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย จะสังเกตได้ว่าสนามเทพหัสดินนั้นไม่ได้มีอัฒจันทร์ที่บรรจุผู้คนได้มากมายแบบเดียวกับสนามศุภชลาศัยนะครับ แต่ก็สามารถที่จะให้บรรดาคริสตชนนะครับได้สามารถใกล้ชิดกับสมเด็จพระสันตะปาปาได้ ถึงแม้ว่าจำนวนที่นั่งนะครับในสนามนี้เต็มแล้ว แล้วก็ตามจำนวนที่ส่งมาให้กับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ของเราเมื่อไม่มีที่ว่าง เราก็จำเป็นต้องจัดให้ผู้ที่ลงทะเบียนที่หลังนั้นไปทางสนามเทพหัสดินแทน สังเกตดีๆก็ถือว่าเกือบประมาณครึ่งรอบแล้วนะครับครึ่งรอบแล้ว ได้พบกับ บรรดาพี่น้อง ที่ หลายคนเดินทางมาไกลมากนะครับ เพื่อที่จะมาเฝ้าชมพระบารมีมาเฝ้ารับเสด็จ ครับก็เห็นได้ว่าก็เกือบหนึ่งรอบแล้วนะครับ จากสนามเทพหัสดิน ทุกคนดีใจนะครับได้พบกับ บิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ หลังจากที่รอคอย มานานแสนนาน วันนี้จึงเป็นวันที่ ประวัติศาสตร์จะได้รับการบันทึก ประวัติ